สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูหน่อของออดิบดำนะคะ หลังจากแม่ดอลล่าโรยผงชูรสรอบโคนต้นไปประมาณสองเดือน แล้วก็ฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้ว การให้น้ำของแม่ดอลล่าช่วงหน้า หน้าหนาวนี่ให้แบบ ให้น้ำขังประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ การเจริญเติบโตของหน่อออดิบเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาดูเป็นหน่อที่เกิด รอบๆโคนต้นนะคะ ส่วนต้นแม่เนี่ย ความสูงของก้านใบ สูงมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ ใบของเขาเนี่ยเบียดกันขึ้นมาค่ะ เบียดกันขึ้นมาเลยนะคะ ใบใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็สะออนค่ะ นะคะ <laughs> เนี่ยไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ มาดูหน่อของเขาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพามุดลงไปนะคะ นี่เลย เขายืดตัวขึ้นมาจะให้เท่าๆกับต้นแม่แล้วนะคะ แต่ใบยังมีขนาดเล็กอยู่ค่ะ นี่คือหน่อของออดิบดำนะคะ ที่เกิดรอบๆโคนต้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก้านใบของเขาก็ยืดยาวขึ้นนะคะ อ่ากอของเขานะคะ ลำต้นของเขาก็ใหญ่ขึ้นนะคะ คงจะเกิดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพอต้นนี้ถ้าไม่ขุดไปชำไม่ขุดไปปลูกนะคะ เขาก็จะเป็นต้นแม่ต่อไปนะคะ ก็จะเกิด หน่อรอบโคนต้นเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า ความดกเนี่ยจะไม่เท่ากับบอนดำนะคะ เนี่ยค่ะบอนดำ อันนี้ไหลบอนดำนะคะ มาจากนู่นค่ะเพื่อนๆนู่น มาจากต้นโน้นนะคะ เนี่ยมาจากต้นโน้นนะคะ มาถึงนี่เลยค่ะ พอเขาเกิดเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ อย่างลงดินแบบนี้ บริเวณข้อของเขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ บอนดำเนี่ยโอ้โห ทำให้ระบบนิเวศ เสียมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เขาโตเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าไม่ควบคุมดีๆเนี่ย เขาจะลามไปทั่วนะคะ ส่วนออดิบดำเนี่ย เป็นการเกิดหน่อรอบๆโคนต้นนะคะ เพื่อนๆ ก็จะไม่เท่ากับบอนดำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ดินก็ จากดินเหนียวๆนะคะ หลังจากลากปุ๋ยคอกมาใส่เป็นกระสอบกระสอบนะคะ ตอนนี้ดินก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ กอโน้นก็เหมือนกันนะคะ แม่ดอลล่าปลูกออดิบดำเนี่ย หลายมุมนะคะ แต่มุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่เขาโตได้ดีค่ะ โตได้ดีมากๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกอนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ออดิบดำกอนี้ก็หน่อดกเหมือนกันค่ะ หน่อดกออกรอบโคนต้นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็น รอบๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะหน่อฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆค่ะจนแทบจะ ไม่เห็นต้นแม่แล้วค่ะเพราะว่าหน่อเขาเจริญเติบโตเร็วนะคะการ อ่า การยืดตัวของก้านใบก็จะเร็วนะคะใบก็เอ่ออีกไม่นานนะคะใบของเขาก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ การปลูกออดิบดำเนี่ยแม่ดอลล่าได้เง่ามาอย่างนี้นะคะเพื่อนได้เง่ามานะคะ ได้เง่ามาเสร็จแล้วแม่ดอลล่าไม่ปลูกลงดินเลย เอาเง่าของเขาเนี่ยไปชำน้ำก่อนนะคะจนเกิดรากค่อยมาปรุงดินปลูก การปรุงดินปลูกเวลาปลูกลงดินของแม่ดอลล่าเนี่ย ก็จะ ขุดหน้าดินขึ้นมากองไว้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงไปส่วนดินที่อยู่ข้างใต้นี้ก็แยกไว้ส่วนหนึ่งนะคะพอเอาปุ๋ยคอกลงไปก้นหลุมเสร็จแล้วก็เอาหน้าดินลงไปคลุกเคล้าเอา หน่อของออดิบดำเนี่ยลงไปปลูกแล้วก็ใช้ดินส่วนส่วนด้านล่างเนี่ยมากลบด้านหน้าแล้วก็ โรยปุ๋ยคอกซ้ำอีกทีนะคะเพื่อนๆแค่นี้ค่ะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีพอเขา รากเดินดีแล้วแม่ดอลล่า ก็ลากปุ๋ยคอกนี่ค่ะมากลบบริเวณโคนต้นของเขานะคะเป็นกระสอบกระสอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็หมั่นรดน้ำนะคะการให้น้ำออดิบดำเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้ตระกูลบอน ก็จะชอบน้ำนะคะ ให้น้ำแบบชื้นๆแฉะๆนี่ชอบมากๆเลยตอน ก้านนี้กำลังเนี่ยค่ะเพื่อนๆกำลังจะแทงใบใหม่ออกมาเนี่ย ดูความยาวความใหญ่ของใบนะคะ ฟุตกว่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะท้องของเขานะคะ นี่ค่ะ ทำไมเรียกออดิบดำใช่ไหมคะ ดำไหม <laughs> ดำเลยค่ะก้านเขาดำนะคะเพียงแต่เขามีนวล มีนวลอ่าม่วงๆนี่เคลือบก้านเขาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ยเอานวลออกเขาก็จะเป็นก้านดำนะคะก็เลยเรียกออดิบดำค่ะ เป็นทั้งไม้สวยงามนะคะไม้ใบที่ใหญ่โตอลังการนะคะแล้วก็ ไม้ที่กินได้ด้วยค่ะ ก็เห็นเอาส่วนก้านของเขานะคะเอาไปแกงส้มเอาไปผัดส่วนหัวก็เอาไปแกงได้เหมือนกันค่ะนะคะ แหล่งอาหารนะคะเพื่อนๆนอกจากสวยงามแล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่ เราปลูกไว้ กินเองนะคะเพื่อนๆไม้สวยงามด้วยได้ทั้งอาหารตาอาหารกายนะคะแล้วก็อาหารใจคือมองต้นไม้ที่เราปลูกแล้ว มีความเจริญเติบโตได้ดีเราก็รู้สึกดีใจมีความสดชื่นเมื่อมองมามุมนี้นะคะ นี่ค่ะ